สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมแช็คจาก Channel True CarAudio ครับ วันนี้นะครับผมมีตัว Sony นะฮะ เป็น Sony รุ่นใหม่ครับ ชื่อรุ่นว่า XAV AX ห้าพันห้าร้อย ครับ ตัว Sony ตัวนี้นะครับ เป็นจอ สอง ดินนะฮะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Sony นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ความพิเศษของเขาเนี่ย สามารถใช้งานเอ่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังใช้งาน weblink สำหรับดู YouTube ได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว XAV AX ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมกับจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เอ่อกำลังขับนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์คูณสี่ Pre out แบบ ห้า โวลต์ สาม ชุดนะครับ USB สอง ชุดนะฮะ ซึ่งชุดหนึ่งเนี่ยก็จะใช้งานสำหรับในการฟังเพลงต่างๆนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยใช้งานสำหรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของเรานะครับ มาด้วยระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ฟังก์ชันพิเศษนะฮะของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือใช้งาน Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ใช้งานดู YouTube ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า weblink ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับว่าการใช้งาน weblink แล้วก็ Apple CarPlay เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเจ้าตัว สอง ดินนะครับ Sony XAV AX ห้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto แล้วก็ยังสามารถใช้งานดู YouTube ผ่าน weblink ได้นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็จะผ่านกับ สายชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเรามาลองชมวิธีการใช้งานกันดีกว่าครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ผมได้เสียบสายชาร์จของผมไปแล้วนะครับ วันนี้นะฮะผมจะทดลองใช้งานกับ iPhone นะครับ เราแค่เสียบสายชาร์จของเราเข้าไปที่ iPhone ครับผม แบบนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้าไปในโทรศัพท์มือถือเราแล้วเนี่ยตัวเครื่องเล่น Sony XAV ax ห้าพันห้าร้อย นะครับก็จะดึงการใช้งาน weblink ขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับตอนนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยกำลังดึงแอปพลิเคชันสำคัญสำคัญที่อยู่ในมือถือของเราเนี่ยออกมานะครับ ครับผมเมื่อตัว Sony นะฮะทำความรู้จักกับตัวโทรศัพท์เราแล้วเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับที่เราสามารถใช้งานนะฮะเช่น YouTube นะครับเราสามารถดู YouTube เนี่ยผ่านเจ้าตัวเครื่องเล่นนี้ได้เลยนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็จะมีความคมชัดแล้วก็เสียงเนี่ยก็เพราะมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับแฟนๆออโต้ไลฟ์ไทยแลนด์ดอททีวีทุกท่านครับผมนิธิพบประถมครับวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาเจอกับรถคันนี้ครับ
หรือแม้แต่เราจะ
City Hatchback เป็นสไตล์ของ
search หาคลิปวิดีโอที่เราชื่นชอบนะครับได้จากตรงนี้เลยนะครับ
นี่คือ Honda City Hatch และในวันนี้จะมีการเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือ Honda E เอช อี วี คือ Honda City Hybrid นั่นเอง เดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน แต่ตอนนี้ดูตัวนี้ก่อน ในความเป็นสไตล์ Honda City นะครับ Hatchback นะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะดูลงตัวนะ ดูนี่ นี่คือรูปแบบของ Honda City Hatchback นะครับ สวยไหมผมว่ามันก็ดูลงตัวมันก็ดูสวยดีและตัวนี้จะผลิตแทนแจ๊สแล้ว
นี่ฮะเราก็สามารถ search ได้เลยนะครับสมมุติว่าเราอยากฟังเพลงของพี่เบิร์ดนะครับ
นะครับ ประเทศไทยไม่
เราก็จะได้เพลงของพี่เบิร์ดมานะครับ หรือนะครับเราจะใช้ตัว weblink ตัวนี้เนี่ยในการ cast หน้าจอของเราขึ้นไปนะครับ เมื่อเรากด cast หน้าจอเราก็ กด start นะครับ นี่ครับเราก็จะได้หน้าจอในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ตัวเครื่องเล่นแล้วนะครับ
การกลับมาของสแลมดัง ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากโทเอแอนิเมชัน
นะครับ
มาซีมาแซงไม่เคยได้ยินเลยอ่ะไอ้ง่วยเว้ย
สำหรับในกรณีถ้าเราจะต้องการกลับมาใช้ Apple CarPlay นะครับ เราก็แค่กดปุ่ม Home นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Apple CarPlay ตรงนี้ครับ เจ้าตัวเครื่องเล่น Sony XAV ax ห้าพันห้าร้อย ของเราเนี่ย ก็จะดึงเรากลับมาใช้งานใน Apple CarPlay นะฮะ นี่ครับ Apple CarPlay เนี่ยเราก็ใช้งาน การโทรออกนะครับ ฟังเพลงนะฮะ แผนดูแผนที่นะครับ ดู Google Map ฟัง Spotify นะฮะ ใช้งาน WhatsApp หรือว่าจะเป็น YouTube Music ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานแบบสองหน้าจอนะครับ ผมจะเลือกเป็นฟังเพลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูแผนที่จาก Google Map ไปด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอยู่ใน Spotify นะฮะ อันนี้ผมจะไม่เล่นเพลงละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ใน YouTube นะครับ แล้วเราก็ นำทางด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นำทางจาก Google Map นะครับ นี่ฮะ เราแค่ไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะดึง Google Map ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังเป็นการเล่นเพลงผ่าน Spotify อยู่ครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่จะมาพร้อมกับเจ้าสองดิน Sony ชุดสายไฟสายลำโพง ชุดสาย control พวงมาลัยแบบ mini jack สามจุดห้า มิล รีโมทคอนโทรล สาย USB สำหรับพอร์ตที่หนึ่งสำหรับสมาร์ทโฟน สาย USB พอร์ตที่สองสำหรับในการฟังเพลงผ่าน Flash Drive ไมโครโฟนสำหรับการคุยโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ ใบรับประกัน สอง ปีจาก Sony ไทย สายรัดสำหรับเก็บสายด้านหลัง ชุดน็อตยึดต่างๆ ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเจ้าตัวสองดินจอ เจ็ด นิ้วตัวนี้นะฮะจาก Sony เนี่ย รุ่น XAV ax ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ง่ายๆครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อที่จะได้ดูผลิตภัณฑ์ในหมวดอื่นๆนะครับ ได้ที่ car pro market dot com แล้วก็สำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็เปิดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ